ใส่น้ำลงไป ใส่มิโซะนะคะ สองช้อน ใส่สาเกนะคะ หนึ่งช้อนค่ะ แล้วก็ใส่มิรินนะคะ หนึ่งช้อนค่ะ ใส่ผงซุปไก่นะคะ ประมาณ สองช้อนชาค่ะ ใส่กระเทียมค่ะ แล้วก็จะใส่ผักนะคะ ใส่ผักตามชอบค่ะ ใส่เนื้อสัตว์นะคะ ตามชอบค่ะ ใส่เต้าหู้นะคะ ก็ใส่ต้นกุ้ยช่ายนะคะ ใส่ต้นกุ้ยช่ายข้างบน แล้วก็ใส่เนยนะคะ วางไว้ข้างบนค่ะ ตามด้วยพริกไทยนะคะ แล้วก็ปิดฝานะคะ รอให้สุกแล้วก็ทานได้เลยค่ะ ก็ถ้าชอบไข่นะคะ ก็สามารถใส่ไข่ไปได้เลยนะคะ โอเคค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาน่าทานแบบนี้เลย หม้อไฟนะคะ น้ำซุปมิโซะค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้พ่อแว่นกินเป็นซุป นี่ค่ะ
ああ、ノアちゃんこれママの味だって、どっちだとね。
เห็นไหมพ่อแว่นนะคะ ก็ผอมไปเยอะนะคะ ช่วงนี้ก็จะให้กินหม้อไฟบ่อยหน่อยนะคะ ช่วงลดน้ำหนักค่ะ แล้วก็ปลากินปลาย่างด้วย
いいな。
อืม
อืม กินเลย
สุดไป อืม
นอกกินบ๊วยเหรอลูก
うん。
อืม
บ๊วยมันก็เปรี้ยว เขากินบ๊วยกับข้าวสิลูก เขาไม่ได้กินบ๊วยธรรมดาเฉยๆ กินบ๊วยกับข้าวนะลูกนะ
อืม
おいしい。
อืม อร่อยทำง่ายด้วยน้ำซุปอ่ะ
天ぷらか。
แม่จ๋าจะมีตัวนี้ <coughs> ไม่รู้แบบว่าเสียไหนอ่ะมีฮัตจะมีตัวด้วยนะ
ノアパパにな、
เดี๋ยวลูก
ニラ。
เนี่ยกินหมูกันนี้ล่ะ อืม โอ้ พ่อตักให้ลูกหน่อยสิ
うん。
ลูกตักหกอะ
うん。うん。
แล้วจะกินผัก
อืม
何出てる人間な。
เดี๋ยวกินปลาด้วยนะคะ
うん。
ผักกินได้เลยลูก
うん。
อร่อยไหม หม้อไฟนะคะ แม่แหม่มทำน้ำซุปให้หลายอย่างแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีน้ำซุปแบบใหม่ๆนะคะ ก็เดี๋ยวจะลงให้เรื่อยๆนะคะ อันนี้เป็นน้ำซุปมิโซะนะคะ ที่สามารถทำได้ง่ายมากๆเลย
แต่โดนน่ะ
ร้อนเหรอลูกเป่าสิคะลูกร้อนก็เป่าสิคะ เออ ฟูฟูเป่าก่อนกินนะ โอเค นั้นคลิปนี้ไปแล้วนะคะให้
うん。うん、อร่อย
อร่อยใช่ไหม
อืม
เนี่ยค่ะทำตามง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็เนื้อสัตว์เนี่ยแล้วแต่เราจะใส่นะคะ จะใส่ซีฟู้ดก็ได้ จะใส่เนื้อก็ได้หมูก็ได้ หรือว่าจะใส่เป็นเนื้อไก่ก็ได้นะคะ ใส่เนื้อสัตว์นะคะ ได้ตามชอบเลย
食べるのコロッケもあるよ、ほら。食べて。
อ
โอเค เดี๋ยวจะให้สองสองพ่อลูกกินกันก่อนนะคะ
ืม
เดี๋ยวแม่แหม่มไปเข้าครัวล้างจานเก็บจานก่อนนะคะ
うん。
ไปแล้วค่ะ
唐辛子。
เอาพ่อลูกสวัสดีคุณลุงคุณป้าก่อนเร็ว
สวัสดี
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 ค่ะ
ครับ
ค่ะ ไปแล้วค่ะ
อือหือ
ลูก
เออมันได้ไหม
ไม่ได้จ้า
ไม่